พอได้บอกพี่บอกพอได้พอได้
เล่งหงเหรอ เล่งหงเหรอ
พอได้แต่ว่าผมไม่ซ้ำอ่ะผมเคยกินแล้วแต่ผมไม่ซ้ำ
อ๋อ
โอเคไม่ซ้ำไม่ซ้ำเลยก่อนไม่ซ้ำไม่ซ้ำเอาพี่แล้ว
ก็บอกว่าเดี๋ยววันหลัง
ที่ไหนอร่อยที่ไหนอร่อยเล่งหงอันไหนอร่อย
ไปเล้งหง เล้งหงอร่อย สุขุมวิท 62
แล้วหลวงพี่สึกยังหลวงพี่สึกบวชอยู่ปะ
น่าจะสึกแล้วนะ2-3 วันเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าบวช
อ่าสึกแล้วนะอ่า
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เตี้ยพาผมไปเล่งหงหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับด้วยความยิน
ผมอยากไปกินข้าวผัดเป๋าฮื้อ
อืม
เอาคุยกันต่อคุยต่ออ่ะก็ ไม่หรอกผมจะโยงเป็นเรื่องนี้ว่ามันชินี่จะไป แมนยูหรือเปล่าไงเพราะว่าแมนยูเขากำลังหาโค้ชกันอยู่ไงพอมันชินี่ดูทรงเหมือนจะตกงานอย่างเงี้ยพี่ท็อปก็เลยดูว่าเอ๊ะ มันยังไงเนี่ยมันชินี่มีโอกาส
อย่างที่บอกครับ พี่ว่ามันเป็นเรื่องของผู้นักข่าวมากกว่ามันหาเรื่องเขียนกัน
อืมหาเรื่องเขียนกันนะ
จริงๆไม่น่ามีอะไรหรอก เพราะว่าจะปลดออเดอร์คือมันโชว์ที่ไพอิตาลีมาคว้าแชมป์รายการสำคัญได้
อ่าแล้วไม่น่ามีอะไร
คือแล้วแค่นี้มันให้อภัยกันไม่ได้เหรอวะ ยังงงเลย
อืม
เอาฮะไม่หมด
ผมว่ามันเร็วเกินไปเร็วเกินไปที่
เดี๋ยว ลืมลืม
เร็วเกินไปเร็วเกินไปที่จะไป
กด
ประหารชีวิตมันโชอ่ะถูกไหม
ใช่ครับพี่ผมว่าปล่อยเขาหน่อย
เพราะว่า คือถามว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบว่าบอลมันสู้ไม่ได้นะโอเคแน่นอนมันถามว่าผิดหวังมันผิดหวังอยู่แล้วในการตกรอบแบบจะบอกน่าเกลียดก็น่าเกลียดแหละ แต่ถามว่า
อืม
ไอตอนที่ทำความดีอะ ถูกไหมในแชมป์ยูโรมาเนี่ย
ใช่
มันก็ต้องมีเหลือเยื่อใยมั้งทีเนาะนะพูดถึงตามหลัก
เออ
ใช่
อืม
แชมป์ยุโรปนะไม่ใช่ไก่กานะเออ
ใช่
อ่า เอ๊ะเป็นไงฮะพี่ง้วนฮะอิตาลีตกรอบ เป็นไงฮะในมุมพี่ง้วน
ก็เหมือนที่บอกอ่ะมันก็มองภาพเก่าๆที่มาเชนี่เอายกระดับทีมอิตาลีขึ้นมา กลับมาได้แชมป์บอล
ครับ
ยุโรปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่ายังทำงานได้กับอิตาลีได้ดีอยู่แต่ว่าฟุตบอลลูกกลมๆอ่ะมันมีพลาดอยู่แล้ว นะครับและอย่างคือมาแพ้ทีมเนี้ยก็อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะหน่อย
อ่า
นะทีมที่มองว่าโอ้มันน่าจะผ่านได้ง่ายแต่ฟุตบอลสมัยใหม่แล้วผมว่าทุกทีมมันมีหมัดเด็ดแหละ นะครับเพียงแต่ว่า ทีมที่มันคิดว่าจะชนะง่ายๆเนี่ยอาจจะโดนน็อกได้เผลอต่อยอย่างเดียวลืมปิดคางหมัดเดียวร่วง
ใช่
มันก็เป็นไปได้นะฟุตบอล
อืม
อืม
สมัยใหม่
ครับ
นะครับก็เหมือนตอนที่กรีกได้แชมป์บอลยุโรปก็เหมือนกันครับ
อืม
ใครรู้ว่ากรีซได้แชมป์บอลยุโรปเล่นแบบนั้น
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
รับคนเดียวรับแต่เกมแรกยันรอบชิงครับ
อืม
ได้แชมป์ สวยเลย
เจอลูกเดียวพอจบ
ใช่
เอากรีซตอนนั้นยังเป็นเทพนิยาย
โอ้ เป็นใหญ่สุดท้ายเป็นเรื่องจริง
ยังคิดยัง มันยิ่งกว่าเดนมาร์กอีกนะตอนนั้นน่ะที่กรีซได้แชมป์น่ะอืม
โอ้ สุดๆอ่ะ นะครับโอ้โหโต๊ะบรรดานี้ร้องโอ้ ทีมงานร้องโอ้จ่ายแทบไม่ทันนะผม กรีกได้แชมป์โอ้1 ต่อเท่าไหร่ไม่รู้ตอนนั้นอ่ะ โอ้โหใจแทบไม่ทัน
โอ้
เล่น100เนี่ยหัวรวยเลย
อ่า
นะครับมันก็เป็นไปได้ฟุตบอล
นะครับก็ อ่ะว่า ฟุตบอลเกิดขึ้นได้อยู่แล้วลูกกลมๆแต่ว่าบอลนัดเดียวด้วยไงพี่มันก็
อืม อืม
อย่างนั้นแหละ ก็
ใช่
ส่วนทีมที่เหลือที่เข้าไปก็มีโปรตุเกสใช่ไหมพี่ท็อปส่วนสกอตกับยูเครนยังไม่เตะนะเดี๋ยวต้องรอวันก่อน
อืม ใช่ก็เจอกับน้องเซโรเนียนี่แหละ
อ่า
ใช่แต่เดือนมิถุนาสกอตกับยูเครน
อ่า
ถ้าสงครามจบ
เรียบร้อยแล้วนะตรงนั้นต้องจะสงบแล้วใช่ไหม
อ่ะ <laughs> ก็ยูเครนแล้วเจรจาแล้วนี่ต้องก็เตรียมยอมแล้ว
เออ โอเคโอเคก็ดีนะครับจะได้
อย่าดื้ออย่าดื้อโลกได้สงบหน่อย
กลับมาเตะ
<laughs>
จะได้กลับ
เออ
ทุกอย่างจะได้กลับสู่ภาวะปกตินิดนึงนะครับ
อืม
เออ
อีกหนึ่งทีมที่อยากพูดถึงเลยเมื่อวานนี้ ก็ ชนะอย่างท่วมท้นนะฮะ 4-0 แคนาดาเป็นอีกหนึ่งทีมที่
แคนาดา
อืม
เข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ครั้งแรก
อืม
เข้าไปปี 1986 ซึ่งเป็นปีแรกเลยนะพี่ทั้งพี่จ๊อบพี่เตี้ยพี่งวนนะครับผมดู
อืม
ครับ
ฟุตบอลโลกครั้งแรกเลย 1986เลย
เป็น
เออปีนั้นเลยปีนั้นเลย
อืมเม็กซิโก
ก็เด็ก
ครับ
เด็กๆอยู่ใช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 ่
เม็กซิโก
ก็จำได้เออแคนาดาเออแล้วเขาก็ไม่ได้เข้านานมากนะเพราะว่าฝั่งเนี้ยเขาก็จะเป็นอเมริกากับพวกเม็กซิโกไง เขาเรียกว่า
อืมใช่
ตีตั๋วแบบตลอดชีพไปอ่ะเออแต่ว่าที่แคนาดานี่แหกมาได้เออไม่ธรรมดา เป็นไงฮะพี่ท็อปพี่ท็อปตอนนั้นแคนาดา ทันดูไหมพี่ตอนนั้นอ่ะ1986พี่ท็อปทันอยู่แล้ว
ดูบอลโลกทำเนี่ยทำเนี่ย ตอนนั้นแคนาดาชนะอเมริกาไงก็เข้ารอบ
ของพี่ปีแรก อืมอ่า
ตอนนั้นนะตอน86 86
ปีแรกที่พี่ท็อปดูฟุตบอลโลกนี่คือปีบอลโลกที่ไหนพี่
ผมต้องเด็กๆผมดูเป็นเมื่อก่อนมันไม่มีถ่ายทอดสดก็มันเป็นเทป
อ่าดูเป็นเทปใช่ไหมอืม
ทั่วโลกนะมีถ่ายทอดสดแค่รอบรองอ่ะรอบชิงนั่นแหละเมื่อก่อนเนี่ยนะ
อ่า
จอขาวดำด้วย
อ่า
เอาตั้งแต่ถ้าได้ดูแบบ
ครับ
คุ้นเคยหน่อยก็จะปี82แต่ถ้า
น่ะ82 มาก่อนแล้ว
78 นี่ก็เริ่มดูบอล
78ก็ยังเป็นเทป
ตอนรุ่น 78
สิบ
ใช่
ก็ ยังเป็นเจนติน่าเป็น
เจ็ดแปดพี่ทันด้วยเหรอ
รุ่นมาโรกาเปส
ก็นั่งเป็นก็ดูการ์ตูนมีการ์ตูน
โยฮันคอย
ของสตาร์ซ็อกเกอร์อ่ะที่เป็นรูปตัวการ์ตูนเนี่ยชอบฟุตบอลเพราะดูไอ้พวกนี้แหละก็เลยชอบมาเลย
อ่า
ก็เลยนั่นแหละ มันเป็นหนังสือแบบเอานักบอลมาเป็นวาดรูปตัวการ์ตูนเนี่ย
อ่าพี่ง้วนนะครับ
ก็78 ก็โอเคเริ่มดูแล้วแต่ว่าดูถ่ายทอดจริงๆก็ได้ตอนปี
อ๋อ
ใช่
82
ใช่ 82
ทีม
82 ใช่ไหม
ได้ถ่ายทอดจริง รอบตั้งแต่รอบ
ใช่เปาโล
อืม
รองถ้าผมจำไม่ผิด
รอสซี่ ใช่
อืม
ก็ซิโก้ โซคราเตสพวกอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
บราซิลที่ดีที่สุด
เออ
มิเชลวานี่ก็ยังเล่นอยู่เลย
ที่ไม่ได้แชมป์โลกอ่ะ
ใช่ทีม
เออ
เอา82 ใช่ไหม
ที่ดูสนุกที่สุด82มิเชลฟานี่ก็ยังเล่นอยู่
ใช่ ใช่ไว้นี่เล่นดีเล่นอยู่
อ้าว
ใช่
ผมพาตินี่เล่นดิเพราะปี84เขาถึงเก่งใช่ไหมพาตินี่อ่ะใช่ไหมแชมป์ยุโรปใช่ไหม
ได้แชมป์บอลยุโรปใช่
84ได้แชมป์ยุโรป
ได้แชมป์ยุโรป
ใช่ใช่ใช่
86 ก็ไปดวลกับซิโก้ที่บราซิลที่เม็กซิโกไง
ยิงจุดโทษไงอ่านะ
ที่บอกคูบอล ที่บอกบอลคู่ฝรั่งเศสกับอะไรวะกับบราซิลบอลไม่ค่อยออกนอกบอลไม่ค่อยออกนอกสนามอ่ะอยู่ในนั้นนะคู่นี้เวลาเจอกันในวัน
โอ้โหแล้วอยู่นั่นเออใช่
นี้เจอกันผมจำได้ผมจำได้
คู่เนี้ยผมตื่นมาดูกับกินกาแฟดูกับพ่อเลยก็รับเป็นครั้งแรกที่กินกาแฟครั้งแรก
เออ
โอ้ตอนนั้นนะตื่นมาดูเนี่ยคู่นี้แหละที่ดูเนี่ยแหละบราซิลกับฝรั่งเศสอ่ะโจเอลบาสอ่ะ
อืม
นะ
อืม
ประตูของฝรั่งเศสอ่ะแล้วพี่เตี้ยล่ะพี่
อ่าใช่ฝรั่งเศส
ความทรงจำแรกๆในฟุตบอลโลกของพี่เตี้ยนี่คือ ประมาณปีไหนพี่ที่เคยจำได้สัมผัส
ถ้าบอก 74ก็แก่ไปใช่ไหม
ครั้งแรก ไม่เป็นไรพี่เขารู้อยู่แล้วพี่อายุ
74เนี่ยได้มีโอกาสเขาเรียกอะไรอ่านติดตามแล้ว
อ่า
อ่าเออว่า
วิทยุ เราอยู่บ้านนอกนะ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าดูจริงๆเนี่ย
82
84 82เนี่ย82เนี่ยโอเคเริ่ม
สอง
อืม
รู้สึกว่าโอ้โหฟุตบอลโลกมันเป็น
82ครั้งแรกเลยที่ถ่ายมาเมืองไทยอ่ะ82บอลโลก
แบบ ใช่ แล้วมัน
อืม
ตื่นตาตื่นใจมากเลยคือแบบโอ้โหมันดูแล้วแบบ นะฟุตบอลโลกเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ
อืม
ใช่
แล้วตอนนั้นทีมก็ยังไม่เยอะนะพี่นะใช่ไหมมันก็เป็นดูแบบมันดูขลังดีนะ
ครับ
16 ทีม
คือใครได้เข้าไปนี่คือมัน
16 ทีม
เออ ใครได้
ไอ้ 82
หกกับ 24
เข้าไปนี่มันคือสุด
16 24 24 24 แบบ
สุดยอดอ่ะ
24 24
24ทีมเลย
24แล้วเหรอตอนนั้นอ่ะ
24ครับ 24
อ๋
24แล้ว
82 24แล้ว
อ
เพราะว่าลอสซี่มันยิงไอเจนกับยิงบราซิลไง
ผมว่า
ที่
รอบรอง
ชาคี
รอบที่สอง
ชาคีลักกี้เลยอ่ะโอ้โหหน้ายิงกระจายเงิน มา
อืม
อืม
เปี้ยงคู่ปาโรซี่แหละ
อ่ะแคนาดากลับมาแคนาดาเร็ว
อาแคนาดาต่อ
ฮะ
แคนาดาต่อกับแคนาดาต่อ
ทำไมอะแคนาดา ก็นี่แหละก็แคนาดาเนี่ยก็ต้องชื่นชมเขาโค้ชอังกฤษด้วยนะแคนาดาเนี่ย
เอา
โค้ชอังกฤษด้วยแล้วก็ได้ไป
มันจะมีอย่างนี้ ผมมองอย่างนี้เดี๋ยวนี้ว่าโลกมันเปิดกว้างใช่ไหมล่ะแล้วเด็กๆที่แบบว่าเป็นลูกครึ่งลูกผสมเลยอะไรเงี้ย มันอยู่ตามประเทศต่างๆเยอะไง ตอนเนี้ยไอ้ทีมชาติต่างๆอ่ะมันก็ทำแบบ
ครับ
เยอรมันเมื่อสัก หลายปีที่ผ่านมาเยอรมันจะแบบไปไล่ตามพวกลูกครึ่งตุรกีลูกครึ่งที่มาอยู่ตามต่างๆอ่ะเอากลับมาติดทีมชาติตัวเองไง ผมว่าแต่
อืม
มันก็มีแบบนี้มากกว่าทีมชาติอ่ะ ที่แบบไปดึงไปฝากเลี้ยงไว้ตามประเทศต่างๆอ่ะแล้วก็กลับมาเล่นทีมชาติมันต้อง อย่างไอ้โทนี่ไอ้เดวิสที่แบ็คถึง บาเยิร์นอ่ะโอ้มันเก่งมากเลยนะ
ครับ เอออันนี้ก็คือแคนาดาเหรอพี่
อืม แคนาดาแบ็กไบเยิร์นอ่ะ
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเล่นบาเยิร์นด้วยนะ โอ้โห
อืม
ต้องถามพี่เตี้ยดิพี่เตี้ยเชี่ยวชาญบอลบุนเดส เป็นไงครับพี่ตัวนี้พี่ของแคนาดาพี่
บุนเนส
ใครนะใครนะ
อัลฟองโซเดวิส
เอ้ยชื่ออะไรนะพี่
แบ็ค
อ๋อโอ้เก่งไอ้นี่มันเก่งไอ้นี่มันเก่ง
บาเยิร์นพี่แบ็คซ้ายบาเยิร์น
ไอ้นี่มันเก่งมากอะใช้คำว่าเก่งมากแต่แม้ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีปัญหาเรื่องหัวใจหรือเปล่า
อ้าว
อืม
เพราะว่าข่าวล่าสุดมันมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ อาจจะ ทะลึ่งไปถึงหัวใจ ซึ่งก็ถ้ามีจริงก็ถือว่าเสียดายเพราะว่าตอนมาบาเยิร์นเนี่ยเขาประกาศตัวเองว่าเขาเล่นปีก
อืม
ครับ
เขาเล่นปีกเลยแต่พวกกลับไปเล่นแบ็คปุ๊บคันนี้
เก่งเลย
ไปแทนอาราบ้า
ไปใหญ่เลย
คือดูแล้วกัน อาราบ้าไปเล่นเซนเตอร์แบ็คอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันโอ้โหพอมาอยู่ตรงนั้นผมเก่งเลยเก่งมากเก่งมาก
อืม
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 อืมนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้เนื้อหาในช่วง FIFA Day แบบนี้นะครับ ก็มีพูดคุย จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวว่า SMS ข้อความ ขออนุญาตนะข้อความเดี๋ยวพวกเราจะตอบทางข้อความแทนแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้ผมเปลี่ยนอุปกรณ์นิดหน่อย เรื่องข้อความก็เลยไม่ได้อ่านนะฮะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ไม่อยากรบกวนเวลา ทั้งพี่เตี้ยแล้วพี่ง้วนแล้วนะฮะพี่ง้วนนี่เดินทางถึงไหนแล้วครับพี่ง้วนฮะ
ถึงแล้วห้องละ
อืม
อ๋อพี่ง้วนถึงที่พักแล้วนะครับพี่ง้วนเดินทางไปทำภารกิจที่เชียงใหม่พอดี
ถึงแล้ว เออ
นะครับต้องไปดูแลทีมที่เชียงใหม่นิดหน่อยนะฮะ
อืม
เอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับเตี้ยง้วนชวนคุย พูดคุยกันสบายๆแบบนี้ทุกๆวันจันทร์นะครับ 2 ทุ่มก็พบกับเราทั้ง4คนได้ใหม่ในวันจันทร์หน้านะครับวันนี้เราทั้ง4คนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ